เสียเวลาแค่ไหนเวลารถสตาร์ทไม่ติด รถสตาร์ทไม่ติดอย่าเสียเวลา
โอ้สตาร์ทไม่ติดพอดี
จัมป์สตาร์ทด้วย Spark เครื่องจัมป์สตาร์ทอัจฉริยะอันดับหนึ่ง
นี่หน่อย ใช้ Spark เจ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
แค่คีบสีแดงที่ขั้วบวกและสีดำที่ขั้วลบแล้วก็สตาร์ท
นี่ก็ใช้แบต
ใช้ง่ายปลอดภัยมากครับ
โอเค เอาเลยครับ สตาร์ทเลย
สตาร์ทชึ่งเดียวติดง่ายๆเลยครับกับ Spark เจ เอส ยี่สิบเอ็ด
ใช้ Spark เจ เอส ยี่สิบเอ็ด jump start ทีเดียวติดเลยครับ ไปทำงานได้แล้ว
มาลองเครื่องยนต์สิบสองโวลต์กันบ้างครับ
สีแดงที่ขั้วบวก
อันนี้เป็น generator ตัวเล็กครับ
โอเคสตาร์ทเลยครับ
ถอดแบตออกไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้เครื่อง Jump Start Spark เจ เอส ยี่สิบเอ็ด ครับ สตาร์ทติดอย่างง่ายๆเลยครับ Spark เจ เอส ยี่สิบเอ็ด เครื่อง Jump Start ที่แรงที่สุดสำหรับรถและเครื่องยนต์ สิบสอง โวลต์ของ Spark รถเกรด Caterpillar คันนี้ใช้ทำถนน ปกติใช้แบต หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ สอง ลูกต่อกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดแล้ว จะลองใช้ Spark เจ ที ยี่สิบแปด Jump Start ดูครับ
อ่า ไม่ได้ไม่ต้องมาคุยกัน <laughs> ลองอีกทีครับ
Spark เจ ที ยี่สิบแปด เป็นเครื่อง Jump Start สำหรับรถ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ
โอเค มันจะได้เป็นยี่สิบสี่โวลต์
แล้วก็กดใช่ไหมพี่
แล้วก็กดครับ กดข้างหลังมัน
ระวังหัว
แค่คีบกับขั้วแบตแล้วก็สตาร์ทครับ
โอเค ทีนี้ สตาร์ทเลย อ๋อ
สตาร์ทชึ่งเดียวติดง่ายๆนะครับ
คุยคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้แล้ว สตาร์ทติด เยี่ยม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 
ลอง jump start เครื่อง generator โดยที่ไม่มีแบตเลยครับ ปกติก็จะใช้แบต หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ สอง ลูกต่อกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันครับ jump start ชึ่งเดียวติดเลย ลูกค้าของเรารายนี้เป็นบริษัทให้เช่ารถขนาดใหญ่ครับ เป็นบริษัทมืออาชีพครับ ต้องการเครื่อง jump start ที่แรงและไว้ใจได้ เพื่อ jump start รถทั้งหมดนี้ครับ และการทดสอบก็เป็นที่น่าพอใจว่า Spark Jump Start ได้ทุกคัน Spark เครื่อง Jump Start อันดับหนึ่ง แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว